น้อง มื้อนี้แม่มอนเฮ็ดข้าวต้มตัดเด้อกินข้าวต้มตัดนะแม่มอนเด้อ
โอ้เป็นตาแซ่บขนาด
มากินนำกัน
ใส่มะพร้าว
ซื้อข้าวต้มมัดมาแล้วก็ซื้อมะพร้าวใส่น้ำตาลใส่ เอามาตัดเฮ็ดเอง มากินนำแม่มอนเด้อแล้วก็ปิ้งฮอทดอกแล้วก็ไข่พะโล้ให้คิง สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงหมดทุกคนเด้อทางลาวทางไทยทางต่างประเทศเด้อ มากินข้าวต้มตัดของหวานนะแม่หมอนเด้อ เพราะว่าแม่หมอนบ่อยากกินข้าวกันแล้วไปซื้อแบบสิแล้วมากินน่ะ กินง่ายๆ แซ่บ ข้าวต้มมัดใส่กล้วย ใส่ถั่วดำ มาเด้อเพื่อนๆน้องๆ FC หมดทุกคนลูกๆหลานๆ มากินนำแม่หมอนเด้อเอื้อยไอ้น้องเด้อเอื้อยทั้งไทยและเอื้อยทั้งเมืองนอกเนาะมากินนำกันเด้อ น้องๆหมดทุกคน แซ่บเด้
จะบ่อยากเขาบ่ จะฟ้อง
แม่บ่อยากเข้าแม่อยากกินแนวนี้ ขอบใจ
นะคะ
มาเด้อออนข้าวเอื้อยเด้อล่ะเด้อ
สบายดีป่าลุง FC หมดทุกคน <laughs> ไปกินข้าวเที่ยงจริงเด้อมื้อนี้
เออเอื้อยเอื้อยเอื้อยไปกินข้าวเด้อเอ้ยเอื้อนเอ้ย <laughs> เอ้ยว่าเก้ออะไรว่าเก้อคือกันกับน้องเลยสินะ
อ่า
เอิ้นกินข้าวต้มตัด กินข้าวต้มตัดข้าวต้มตัดน้ำเอื้อยเด้อออนเด้อ นี่เฮียนแบบแล้วบอกเก้อคือกันแหละบอกติดอ่างเลยนี่ โอ้ยตาย <laughs> สิ้นนะ เพื่อจะได้คำหนึ่งอ่ะ
เอาเกอะเอาเกอะกัน
เราติดอ่างเลยเดียวเห็นไหมมอนน่ะ <coughs> เขาติดอ่างแล้ว เป็นไปแล้วเนาะเสียเส้นเสียเอ็น <laughs> เฒ่าแก่สลาการ <coughs> เสียเส้นเสียเอ็น แซ่บแซ่บมะพร้าวมันใส่แซ่บเด้อ แม่หมอนมักกินแนวนี้แหละ โดนแล้วบ่ได้กินข้าวต้มตัด เห็นแล้วก็เลยซื้อมากินแบบเอา สามโคม 5,000 กีบ ข้าวต้มมัดนะ แม่หมอนซื้อ 10,000 กีบ หกอัน หกโคม 10,000 กีบ 40 บาทพี่น้อง คันเขาไล่เงินน้อยเขาก็สิไล่หลุดแบบนั้นแหละ เขาก็สิไล่ 40 บาทเลย แต่เงินใหญ่เขาก็ไล่สูง แดดฮ้อนเอ้าพี่น้องเอ้ย แดด แดด แดดแท้แดดว่า ฝนก็บ่ตก ยังไคมีตูบอันนี้ให้อยู่ <laughs> คันบ่มีตูบนี่จักสิไปอยู่ไสยามฮ้อน มันฮ้อนนะ เฮือนแม่หมอนบ่มีต้นไม้
มันจะเฮือนเขาก็จะ
ต้นมะขามตัดถิ่มจนเบิด ตอนมาปลูกเฮือนทีแรกนะ สวนมะขามได้นี่นะ
ต้นมะขาม
พวกช่างเขามาเฮ็ดแล้วไปตัดถิ่มจนหมด
จะไปสั่งเขาจะว่าไว้ จ่งไว้เลยสองสามต้น
น่าสิจ่งไว้แกบ่แม่นเป็นฮ่ม
ไปบอกไปนั่งเห็นอันนั้นเนาะ อันนั้นก็มีปะ
มีหมด ในเดิ่นนี่มีต้นขามหมด มีต้นมะขามส้มมะขามหวาน อยู่หลังก็สองต้น แม่ตัดออกเบิดเนาะ เพราะว่ามันบ่เป็นหมาก มันเป็นหมากก็เลยแม่ตัดออก
มันจะรอให้ต้นมะม่วงเลยมันใหญ่
งาม่วงเขาก็จี้ก็ตกมาให้ติ ก็ให้เขาตัดออก เขามาดินเฮา แซ่บอยู่บ่ฮอนดอก
แซ่บ
จักน่ะซื้อไปตลาดกันเลย มีแนวกิน จักสิกินหยังมีแต่ปลา ไก่ หมูหมดตัวนะ หกอันกับบักหลายๆเนี่ย ทำสิกิน หาคนกินยังบ่เบิด
กิน10 คน
เอาซอยเอื้อยอีกแน่ซอยเอื้อยอีกแน่โอ้ยพอแล้วพอละหกอันก็พอแล้วกินบ่เบิดดอกวะ แม่ค้าก็จะให้ซื้อหลายเถอะเด้ มีแต่คนรู้จักกันตลาดเซโน คนหูกันเบิด พอแม่มอนใหญ่อยู่กับเซโนเนาะ แม่ค้าแม่ขายหูเบิด เวลาก็อยากให้ซื้อซอยเพิ่นก็อยากให้ซื้อซอย <laughs> เบิดจมูกตะคู แม่มอนบ่มักไปเล่นเฮือนคนนี่ มักอยู่เฮือนตัวเอง
เออ ฮดเช้าฮดแลงเขียวขึ้นแน่เนาะ
หดเช้าหดแลงดอกไม้ฮะ มื้อเช้าก็หดมื้อแลงก็หดให้มันชุ่มชื่น จะงาม อันอยู่ทางในหั่น เอาบัวตักใส่บัวน่ะไปหด บอนสีข่อยน่ะคันมันถืกแดดน่ะมันบ่งามบอนสี เอาเข้าไว้ห้อง หมดแล้วจ้ะ มื้อแลงบ่ได้ไปโรงเรียนหรอวะ
บ่ไปดอก
ไปแต่ตอนเช้า โรงเรียนก็ไปแต่ตอนเช้าตอนแลงบ่ได้เรียน
ไปก่อน หมู่เขาก็บ่ค่อยมา เออ มันก็ได้เก้า
ก็บ่เห็นห้องเจ้าเฮียนยามมื้อแลงก็บ่เห็นห้องเฮียนก็กลายไปนี่ บ่ได้มีคนเลยบ่มีนักเรียนห้องก็ประตูไขปึ้งเลย เห็นแต่ห้องใหญ่ห้องสี่ห้องห้าห้องหก
ม.7อยู่แล้วบ่ได้พักดอก
มีแต่พวกห้องใหญ่ อันห้องน้อยน่ะบ่ได้ค่อยมี ยามมื้อแลง ว่าเขาตู้เย็นไว้ให้แม่เด้อนี่ อย่าไว้นอกแล้วหมดตึกเลย มื้อแลงกิน กินอีก ไปจอบเบิ่งแม่เจ้าได้อยู่เฮือนอยู่บ่
แม่สิเบิ่งดอก
เอาไปให้แม่จะกิน
ไปกะย้านเราบ่อยู่อีกก็ได้ลบมาอีกเฮา
ไปม่วงฮอดแล้วล่ะ
ม่วง ม่วงเราดกเด้ จะมาลมปวม
เอาคลิปนี้กะแม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บาย
บาย